นี่นะครับมาถึงแล้ว ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ
这是我在京城探花楼喝醉了，跟一个歌妓暗结的珠胎。孩子的母亲把他送到我这儿，如果放到军营，肯定会流言蜚语。所以我想。
ยูทูบอะไรอุ้ยไปติดตามผมเลยไม่ต้องหรอก ถ้าติดต่องานอ่ะติดต่อที่ไหนไม่ไป